นี่สบายดีทุกคนไอรินไอรินมื้อนี้น้องไอรินบ่สำบายพี่น้อง เมื่อวานเมื่อวานนี้แหละ ที่น้องไอรินไปอันซักวัคซีนเนาะ น้องไอรินไปซักวัคซีนสองเข็มสองขาเลย ขาตีงบ่ได้เลยพี่น้องเมื่อคืนนี้นอนไห้เบิดคืน ไข้ก็ขึ้นเนาะไอริน
พ่อไปไหน
พ่ออยู่นี่แหละลูก นี่ ตอนนี้ก็ไข้แน่หน่อยนึงแหละแม่มัดผมให้ ไข้ขึ้นสามสิบแปดสามสิบเก้าเนาะเมื่อคืนนี้
ไม่ได้
โอ้ตักได้นี่อันนี้เอาตักอันนี้ได้อะอันนี้ก็ลิ้นได้แน่แล้วเนาะลูกเนาะคนเก่งเนาะคนเก่งของแม่เนาะอันนี้ตักสตรอเบอรี่ดูนี่
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> คนเก่งเด้ของคนเก่งของแม่เด้แม่มัดผมให้นะ
ไม่ได้
ตักหมีตักตักสิงโตดูอ่าตักสิงโตดูโอ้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 เพิ่นก็งอแงจักหน่อยเด้อมื้อนี้เนาะไอรินเนาะอืมน้องไอรินจักหน่อยก็เซาแล้วน้องไอรินน่ะ
นอน
พ่อนานพ่อนานก็อยู่นี่แหละพ่อนานก็ได้
จำ
อืม
จำ
อ๋อ
ไม่ได้
ตักไม่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกเอาอันอื่นตักก็ได้ลูกหวีผมให้โอ้เป็นหยังเป็นหยัง
พ่อไหม
ฮะ
พ่อไปไหน
พ่อไปไหน
พ่อไม่ได้ไปไหน
พ่อไปไหนน้องไอรินเจ็บขาแฮงย่างย่างก็บ่ได้ <laughs> ตีงขาแฮงก็บ่ได้ข้างนะแฮงเจ็บเบื้องนี้ไคแน่ละตีงได้แน่ละ
ไม่ได้
ตักไม่ได้เอาตักหยังซะบัดนี้เอาเอาตักมักแตงโมเบิ่งดูโอ้มักแตงโมก็ตักบ่ได้อะเนาะเอามะเขือมะเขือมะเขือตักมะเขือเบิ่งโอ้เอาตักมะเขือตักมะเขือโอ้มะเขือตักได้เลยฮะ เมื่อคืนโตฮ้อนเบิดคืน เช็ดโต เช็ดโตให้ไอริน ไอรินก็บ่อยากให้เช็ด มันเย็น กินยาก็กินไปหน่อยเดียว มันบ่อยาก เอ๊ะไอรินมัดผมเนาะ ไอรินมัดผมงามให้แม่มัดผมงามให้ มัดผมงามให้ไอรินนะ จักหน่อยก็เซาแล้วเนาะลูกเนาะ คนเก่งเนาะ โอ้ ไอรินไปซักวัคซีนเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ มีมีเด็กน้อยร้องไห้บ่ลูก ไอรินหัวเราะเขาเหรอ เขาร้องไห้ <laughs> หัวเราะ หัวหัวเราะเขา ที่ตัวเอง ที่คนอื่นเห็น เห็นเด็กเท่าตัวเองนี่เข้าไปฉีดแล้ว เขาร้องไห้แล้วเพิ่นก็หัวเราะแฮ่ๆๆ ที่ตัวเองเข้าไปฉีดอะ ตัวเองร้องไห้บ่ ฮะ ตัวเองให้หน่อยนึงเนาะ ให้ตอนหมอฉีดแล้วก็เซา แต่มาให้ตอนอยู่บ้านเพราะว่าปวดขาเนาะลูกเนาะ <laughs> ยังบ่ทันได้เมือเด้อ เมือบ้านเมือลาวก็ได้ เตรียมไว้ซื่อๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิ้นเดือนจั่งเมือ เดี๋ยวสิ้นเดือนจั่งได้เมือ จั่งได้เมือหาแม่อุ๊ยสิ้นเดือนก่อน
ไม่ได้
อ่า ตัก ตักแนวอื่นแหมลูก เพิ่นก็ยังดีเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไข้เพิ่นก็ยังแบบมีลิ้นแหน่บ่งอแงปานใด โอ้ โอ้ ใส่ใส่ใส่ไอรินร้องไห้น้ำตาไหลเลย
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอลูก ไม่เอาอะไรคะ
ไม่เอา
โอ้
ไม่เอา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เอาไง ไม่เอาไหนไม่เอาไหน
โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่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 อ่ะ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 
กง
โอ้ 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 อันไหนอ่ะ โอ้ เก็บใส่กระป๋องเลย นี่เอาซัก
ใจก็
อ่า อันนี้ อันนี้
เจ้า
Elephant นี่ Elephant นี่ เห็นไหม ไอรินวัดไข้ไหมคะ วัดไข้เหมือนแพนด้าไหม เอาไหม วัดไข้เหมือนแพนด้าไหมคะ โอ้
ออก
ออกเลย วัดไข้ไหม วัดไข้บ่ลูก นี่แหละวัดไข้บ่ นี่นี่ใส่จักระแล้เลยน่ะ โอ้ นี่ไง สามสิบห้า อ่ะอ่ะอ่ะ วัดหน่อย วัดหน่อย <laughs> ไม่วัด ไอรินไม่ยอมวัดไข้
ยอม
ยอมวัดไข้เลย
ไม่ได้ใช้ไม่ได้
อือหือ
อืม
โอ้สามสิบสองมันไม่ได้วัดใครเลย เดี๋ยวแม่เอาผ้าเปียกมาเช็ดให้นะ
สามารถเข้าประเทศลาวได้ไม่ต้องขออ๋อไม่ต้องขอวีซ่า
เอาแม่เช็ดให้นะคะ
ไม่ใช่แน่
อายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ที่ยังไม่ทันมีใบรับรอง ฉีดวัคซีนขอให้มีผลตรวจโควิด
ไม่มี
แบบ เร็วก็คือ เอ ที เค ภายใน สี่สิบแปด สองช่องทาง
จะได้เซาเด้ลูกไอ้ละเช็ดตัวไอ้ละจะได้เซาเด้
อยู่ใน
ขี้มูกไหลใช่ใช่แม่เช็ดให้ลูกโอ้ขี้มูกไหลมาลูกโอ้ โอ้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 
พูดติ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 ดเลยอ่ะอันนั้นให้กดที่กดที่
กดเล่น
อันนั้นจะได้ไม่กด
ไม่ได้ใช่ไม่ได้ ไม่ได้ใช่
ไม่ได้ไข้อ่าไหนดูลองดูซิ
อันนี้หนีบไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก หนีบเลยหนีบจักรแลไว้เลย
อ่าเห็นไหมหนีบจักรเล้เหมือนแพนด้าไง คุณหมอแล้วพยาบาลก็บอกว่าโอ้สบายดีไม่มีไข้ใช่ไหมคะ เช็ดท้อง สบายดีไม่มีไข้ใช่ไหมแพนด้า แต่ไอรินน่าจะมีไข้อยู่นะเนี่ย ตัวร้อนอยู่ไม่ร้อนเท่าไหร่ เริ่มดีขึ้นแล้ว กินเต้าไหมลูก กินเต้าไหม กินเต้าไหม อ่ะบายบายได้ไหมบายบาย พี่น้องได้ไหม บายบายพี่น้องได้ไหมคะ ไอรินไข้แล้วพี่น้อง ไอรินบายบายได้ไหมคะ ทำได้หรือเปล่าโอ้ทำได้อยู่อ่ะบายบายนะ
อุ้ย
อุ้ย ไอรินเดี๋ยวไอรินก็หายแล้วเนาะไอรินเป็นไข้เลยไข้วัคซีนเมื่อวานไปฉีดมาเนาะ อืมคนเก่ง บายบายสวัสดีค่ะทุกคน